เมื่อหลายวันก่อนแกงนั่งดูรูปเก่าๆ แล้วก็เห็นภาพช่วงกลับจากมหาลัยมาช่วยแม่ขายลาบปลาดุกที่คลองถมอ่างทอง เห็นภาพแล้วอยากกินมาก ก็เลยเอาปลาดอลลี่หรือปลาสวายเวียดนามที่มีในบ้านเนี่ยมาย่างแล้วก็ลาบแบบแซ่บๆผักเยอะๆนั่งกินคนเดียวเลยค่ะ สามีเดินผ่านเห็นแกงกินแบบอร่อยมากเขาก็เลยขอลองชิม แล้ว reaction เขาคือชอบมากคือแกงแอบตกใจนะ เพราะว่าผักสมุนไพรต่างๆมันเยอะ แกงก็เลยไม่คิดว่าเขาจะชอบไง แบบเมื่อก่อนนะคือเขาไม่ได้กินง่ายขนาดเนี้ยยิ่งผักที่มีกลิ่นแรงอย่างใบมะกรูดใบแมงลักเนี่ยคือเขาไม่เอาเลยอะแต่คงพอเขากินอาหารไทยบ่อยขึ้นก็เลยเริ่มคุ้นชินกับรสชาติมากขึ้นเลยเนาะตอนนี้กินอะไรก็คืออร่อยไปหมด พอเห็นว่าเขาชอบเมื่อเช้าแกงออกไปตัดยอดผักหลังบ้านนะคะ ได้มาเยอะทั้งผักชี ผักชีลาวสาระแหน่แล้วก็โหระพา ก็เลยจะเอามาทำมื้อเย็นที่มีความคล้ายลาบปลาอย่างเมนูข้าวยำปลาแซ่บแกงดัดแปลงมาจากข้าวยำไก่แซ่บนั่นแหละค่ะสามีจะได้ลอง texture ที่มันหลากหลายขึ้น ก็หลังจากเอาปลาดอลลี่ไปคลุกแป้ง จุ่มน้ำเย็น แล้วก็คลุกเกล็ดหนังหมูที่ใช้แทนเกล็ดขนมปัง แกงก็เอาลงทอดด้วยไฟกลาง พอสุกสีสวยก็เร่งไฟแรงไล่น้ำมันออกหน่อยนะคะ ส่วนตัวน้ำยำเนี่ยก็ปรุงง่ายๆด้วยน้ำตาล น้ำปลา มะนาว พริกป่น ข้าวคั่ว ผงปรุงรส ใส่ปลา ใส่ผักคลุกเคล้าผสมเข้ากันแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ สีสันคือน่ากินมาก ดูๆไปมันก็เหมือนข้าวยำไก่แซ่บอยู่นะคะ ก่อนเสิร์ฟเนี่ยแกงลองชิมไปแล้วนิดนึงรู้สึกว่าเนื้อปลาเบากินแล้วสบายท้องมากกว่า ทุกคนหิวไหมคะ ตอนนี้แกงหิวมากเลย โอเค ตอนนี้มื้อเย็นก็พร้อมแล้วเดี๋ยวแกงตักไปให้สามีลองชิมดูอยากรู้ว่า reaction เขาจะเป็นยังไงเนาะ
ข้าวยำปลาแซ่บ
Mm-hmm. I take all the whole earth for you. <laughs> Your mouth is small, but every time when you eat, you eat so damn big.
Mm. It pops with flavor.
Yeah, it's good.
Mm.
Mm.
I really taste the herb. I like it.
How much score?
Seven.
Seven?
Hmm.
Have you ever taste anything that I make and not feel yummy? Because every video you always be like, oh, this is yummy, yummy, yummy.
Yeah, it was one time when you made uh some dessert, but but the um the blueberries were bad. So it's not not your fault.
No, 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 no. It's because of me. I never make a dessert good.
I'm impressed. Really.
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อน Have a good day. Bye bye.